สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ผมชื่อว่าผมจะเจ้าหอมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกัน มาสอนรี มาสอน รีวิวภาษา ครับ ใน เออแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนอย่างอื่นด้วยนะครับ พวก ผมโหลดมา โอเคนะฮะ เท่านี้ก็ ขอ ก็ ผมก็คือผู้ได้ผลเรื่องของเอง อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย น่าจะบอกให้